สวัสดีครับ
ครับ
ฟูฟิลไหมคะเจไดเมื่อกี้สถาบันเจได
ไม่คิดมาก่อนว่าวันหนึ่งเราจะได้เป็นเจไดโดยสมบูรณ์แบบครับ เรามีใบ cert ด้วยนะทุกคน หลังจากนี้แล้วเราว่า J off อ่ะไม่พูดอะไร
ก็ให้พูดให้เสร็จก่อนไงก็โอเคครับ
อ๋อโอเค
ก็เมื่อกี้ก็เป็นการฝึกอะไรนะความเตรียมความพร้อมที่จะเป็นเจไดใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างครับสร้างจินตนาการให้กับเราด้วย แล้วเราก็ได้ดูแบบว่าในหนังใช่ไหมครับแล้วครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้มาจับทั้งดาบทั้งอันนี้ก็คิดถึงตอนเด็กเหมือนกันที่เราเคยจับดาบ
เออฮะ ตอนเด็กๆเขาจับดาบนะเธอ แต่คนละเรื่องกัน
ใช่
เป็นคนละเรื่องกัน ครับ
อ่ะเป็นไงบ้างเมื่อกี้มันมีนิทรรศการของเลโก้ให้ดูกันด้วย
ครับ
ใช่ครับก็
ได้เข้าไปดูไหม
เห็นแต่ละอันที่แบบเขาเอามาโชว์ในวันนี้ครับก็แต่ละอันก็มีมูลค่ามากๆแล้วดูต่อไม่ง่ายเลย แล้วพอผมว่าคอลเลกชันเก่าๆที่เขามาโชว์ในวันนี้ครับนับวันอ่ะผมว่าน่าจะมีมูลค่าเพิ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจที่อาจจะเป็นของสะสมก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นของเล่นก็ได้ บางทีของเล่นที่เราชอบ อาจจะเป็นของสะสมในวันข้างหน้าก็ได้ครับ
ใช่แล้วก็แต่ละอันก็คือไม่มีผลิตแล้วด้วยบางอันเนี่ยก็ไม่มีแล้ว
อือหือ
เรามีสะสมต่อกันไหมบ้างไป
เยอะมาก
ต่อเลย
เยอะมาก คือออฟโชคดีตรงที่พี่ชายออฟอะครับอินกับเลโก้มากๆตั้งแต่เด็ก แล้วออฟได้มีโอกาสไปช่วยพี่ชายต่อ ก็มีหลายๆอย่างเลย มีเหมือนแบบยาน Star Wars อันแรกเลยที่บ้านมีอะเป็นจานกลมๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เป็นคนทำลายกับมือเอง แล้วผมก็โดนพี่ต่อยเพราะเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราฝังใจแล้วก็รู้สึกว่าเออวันหนึ่งที่เรามามีโอกาสได้มางานเลโก้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอาไปให้พี่ชายช่วยต่อช่วยกันต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
งั้นฝากงานดีๆแบบนี้ถึง
มีอีกหลายวันเลยค่ะคุณ
ใช่
ครับก็ฝากงานเลโก้นะครับกับ Star Wars ด้วยนะครับก็ครบรอบนะครับ 25 ปีนะครับก็มีอีกหลายวันเลยนะครับใครที่มาพารากอนนะครับก็มาได้นะครับที่ชั้น 2
เอามาก่อน
ใช่ไหมใช่ไหมชั้น 2
ใช่ชั้น 2ข้างบนด้านช็อป
ใช่ครับ
สองแล้ว
แต่นิทรรศการนี้อยู่ชั้น1ครับ
งานก็อยู่ที่ชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
มากันเยอะๆนะครับ งานมีถึงวันที่ 6 นะครับผมใครที่เป็นแฟนคลับ Star Wars หรือว่าเป็นแฟนคลับ LEGO อยู่แล้วนะครับ เรียนเชิญได้เลยที่สยามพารากอนครับ
อ่ะมาที่น้องกันค่ะ
ครับ
งาน GMMTV Line Up ที่เปิดตัวมานะมีภาพเรากับจอร์จ
อ่า
ว้าวซ่าปะ
คือยังไงครับทุกคนก็ตกใจมาก
ว้าวซ่ามาก
เราทราบมาก
เอาจริง
ไปถ่ายตอนไหนนะ
เอาจริงๆมันเขาจอร์จเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีกล้องฟิล์มอยู่แล้ว แล้ววันนั้นเนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ตอนนั้นเขาก็ถ่าย snap ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขา snap ทุกคนนะครับแบบหลายๆคนเลยแล้วก็มีภาพเราเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่
แต่คนก็โฟกัสภาพเราแบบว่ามาดูแนบชิดมาดูแบบว่า
เรากับพี่
แต่จริงๆกันก็ปกติกันก็เป็นแบบชอบติด skinship หรือว่าต่อกับคนอื่นอะไรเงี้ยมันก็น่าจะใกล้ชิดกันหมดทุกคนแต่ว่าภาพ่อาจจะเป็นแบบว่าเห็นว่าคนอาจจะจิ้นกันอะไรเงี้ย
ใช นี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับ
แล้ว
มันยังมีอีกเยอะแยะมากมายที่ยังไม่ได้ออกมาสู่สาธารณชน
แสดงว่าคุณออฟก็ตกใจเหมือนกันที่เห็นภาพ
แล้วเข้าใจไหม
ผมไม่ได้ตกใจผมชินเลย
เออ
ผมชินเลยแล้วผมรู้สึกว่ามันจะมีใครอีกวะต่อไปมันจะมีใครออกมาอีกวะอะไรอย่างเงี้ย ก็รอชม
ครับ
ในวันต่อๆไปว่า เอ๊ะจะมีใครมาเซอร์ไพรส์อีกอะไรอย่างนี้
หลายคนโฟกัสว่าอาจจะการเปิดตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
กับการนี้
เปิดตัวเลย
เพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้พวกเราก็มีข่าวกันก่อนหน้านี้แล้วแบบมันก็หลายปีแล้วอ่ะ
อ๋อแต่ว่านานแล้วใช่ไหมนานๆแล้วเอาจริงๆเราสนิทกันแล้วก็จอยเป็นคนแรกๆที่ก่อนที่จอยจะเข้าใน GMMTV อะไรเงี้ยครับเราก็รู้จักกันมาก่อนด้วยเนี่ยเราก็ตอนนั้นมันช่วงแบบว่าบอร์ดเกมกำลังดังเราก็แบบไปเล่นไปนู่นไปนี่กันอะไรเงี้ยครับน่าก็จะคนน่าจะเห็นภาพตอนนั้นที่เราสองคนไปไหนด้วยกันบ่อยอะไรเงี้ยใช่
แต่ก็ไม่ได้
ไม่ได้มีอะไรครับเป็นใช่เป็น
ทำไมเอาขับแปลกๆทำไม
จะไปอัพยังไง
น่ารักดีครับพอเห็นก็รู้สึกว่ามันไปถ่ายตอนไหนวะอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คาดว่านะครับมันน่าจะมีอีกประมาณ 2-3 คนที่ผมยังไม่เห็นครับก็รอดูรอดูรอดูต่อไปเรื่อยๆดีกว่าแต่ว่ากันกับจอยก็สนิทกันอยู่แล้วครับสนิทกันมาตั้งนานแล้วก็ไม่น่าแปลกใจอะไร
แต่หลายคนแบบว่าเอ้ยเห็นภาพแล้วแบบ
เออใช่แต่คนก็ส่งมาให้กันดูเหมือนกันใช่พี่ๆอะไรเงี้ยส่ง
แต่ว่าเคมีมันดีไงเคมีมันดีมันก็เหมือนแบบคนก็แบบดูแล้วรู้สึกตามก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะผมว่า ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม ครับ
จริงๆเราแปลกใจไหมว่าเอ้ยคนหลายคนยังมาโฟกัสคู่ของเรากับจอร์จอะไรอย่างเงี้ยกัน
ไม่แปลกใจนะเพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะตอนมันเคยมีแล้วรอบหนึ่งอะไรนะแล้วครั้งนี้มาอีกก็เลยไม่รู้สึกแปลกใจก็เอาจริงๆก็ที่จริงก็เรารู้จักกันอยู่แล้วอะมันก็ไม่มีอะไรก็คนถ้าสมมติว่ามีใครจิ้นอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากละกันสมมติถ้าสมมติว่าจิ้นจอร์จกันอะไรเงี้ยก็เห็นว่าเออเป็นอีกมุมหนึ่งที่มันมีความแบบเออน่ารักของจอร์จกับกันอะไรเงี้ย
แต่กันก็ไม่กลัวแบบดราม่าใช่ไหมเพราะคราวที่แล้วมันเป็นดราม่าแบบเซฟแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอาเหรอครับไม่มีใครดราม่ามั้งเพราะว่าบางคนที่อยู่แบบว่าบ้านออฟกันอะไรเงี้ยก็ยังแบบว่าเห็นกันเข้าไป
เออ
เชียร์เหมือนกันเขาก็เชียร์เหมือนกันไม่ต้องดราม่าทุกคนมันเป็นเรื่องปกติ
เออไปคอมเมนต์อะไรเงี้ย ใช่ครับ
แล้วมีโอกาสคุยกับจอร์จบ้างไหมหลังจากที่มีรูปออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้คุยเลยครับแต่ว่าเมื่อวันก่อนเจอแต่ก็ยังไม่ได้คุยเพราะเหมือนจอยเข้าไปเรียนเต้นอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้คุยใช่
เมื่อวานเจอ ใช่เพราะตอนนี้จอยเขาก็ซุ่มซ้อมอยู่นะครับจอยกับฟุกซุ่มซ้อมการเต้นอยู่อยากให้ทุกคนได้ดู เพลงมันแบบโอ้อย่างนี้เลย
อ๋อเหรอ
ใช่เธอรอชมเลย ครับ
อ่ะ ถามในงานคอนเสิร์ตที่ผ่านมาของเตกับนิวบ้างเขาตะโกนหาชื่อเธอในคอนเสิร์ตเลยนะ
ผมเหมือนแบบต้องตะโกนทุกคอนเสิร์ตแล้วว่าตอนเนี้ยคอนเสิร์ตซีจิมมี่ก็เหมือนกันแล้วพอมาโพก้าครั้งนี้ก็ตะโกนอีกแล้วก็เหมือนแบบไปให้กำลังใจเพื่อนครับเพราะเห็นเพื่อนแบบเครียดในระหว่างการเตรียมพร้อมทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอวันจริงเห็นเพื่อนทำได้แบบนั้นก็ภูมิใจครับแล้วก็ดีใจมากที่ เพื่อนได้ผ่านพ้นงานอีกงานหนึ่งที่มันแบบเขามีส่วนร่วมในทุกๆขั้นตอนเลยในการทำอะไรเงี้ยก็สนุกมากครับแล้วก็ร้อยเรียงเพลงแต่ละอันออกมาได้ดีมากๆเลยครับ
ได้เป็นไงบ้างคะได้คุยกับเขาไหมคะที่แบบเขาแบบบ่นบ่นเราหายเครียดไปแล้วเอ๋
หลังจากที่ เสร็จคอนเสิร์ตใช่ไหมครับผมก็ตะโกนขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณทีมงานที่ทนเพื่อนผมขอบคุณหลายๆคนขอบคุณเพื่อนที่ได้ขอบคุณตัวเองขอบคุณอะไรที่แบบว่าได้เพื่อนคนเดิมกลับมาแล้วอะครับเตตะวันคนเดิมกลับมาแล้ว
ซีนที่บนเวทีซีนแย่งชื่อด้อมคือยังไงคะ ระหว่างออฟกันตีนิว
อ๋อก็เหมือนแบบ คือหลายคนอาจจะงงใช่ไหมครับมันเป็นอีกไทม์ไลน์หนึ่งครับที่แบบว่าก่อนที่จะมีโพก้าเนี่ย offgun เนี่ยใช้โพก้ามาก่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเฮ้ยของกูอะโพก้าของมึงอะโพกผ้าค่ะอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเป็นอีกไทม์ไลน์หนึ่งแต่ว่าพออีกแป๊บหนึ่งต่อมาเนี่ยเราก็เปลี่ยนใจแล้วก็กลับมาใช้เบบีแล้วเตนิวก็ใช้โพก้าเหมือนเดิมครับ
อ้าวทำไมอาการยอมเปลี่ยนใจไปบอกบาบีว่าเปลี่ยนมาจะเป็นเบบีเหอะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเบบีเข้ากับเรามากกว่าเนอะ
เออไม่มีเข้ากับเรามากกว่าแต่จริงๆมันเป็นไอ้นี่นะครับมันหมายถึงว่ามันเป็นคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตที่มันเขาไอ้นี่
อื ม ใช่มันเป็น time traveling ครับ
เป็น time เป็นเวลาที่มันต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยคิดคอนเซปต์นี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย
ใช่ สมมติว่าถ้าไม่เป็นโพก้าจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ถ้าเราเป็นโพก้าเขาก็ใช้เบบีไป
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามาสลับกันอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคอนเซปต์ของเขา อืม อ่ะเพิ่งมาเข้าใจตอนนี้
ใช่
โอเคเพื่อนอย่าคิดเยอะ
ครับ
ครับผม
อ่ะโอเคได้เรียบร้อยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ
ใช่ถูกต้องไง ทำอะไรกัน เอาให้เสร็จน้องให้เสร็จ